เจอกันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ นี่นะ ตัดหญ้าให้นะครับ วันนี้ก็ว่าจะมาดูอีกนะครับ ว่าด้านนี้มีหินหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะเคลียร์ให้หมดนะฮะ ตัดหญ้าให้หมดนะฮะ อันนี้ก็ตัดไม่ได้นะฮะ นี่นะครับ ไม่รู้ผมจะทำยังไงนะครับ โอ้ย ต้นองุ่นนะครับ เขาไปตามเครือนะครับ โอ้ย นะครับ โอ้โห น่าจะเป็นหนึ่งต้นนะ นี่นะครับ ให้ขึ้นตามนี้เลยนะครับ สวยมากเวลาน้องอยู่ใต้ดินนะครับ พรุ่งนี้ก็จะลุยตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมมาดูไม้แล้วก็หินนะครับ ผมจะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับพรุ่งนี้ โอ้ เครือบวบ เครือบวบเหรอ แหม จะไปไหน โอ้ ร่วง ผมจะให้น้องพันขึ้นตรงนี้นะครับ โอ้ย ผมก็ล็อกไปเลย แค่ แน่ เราให้นางขึ้น ให้ผมมาดูหญ้าให้วัวนะครับ ว่าพอเขียวหรือยังนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมาลุยตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ค่ำแล้ว เอ้า เรามาเจอใครนะฮะ ต้มเตี้ยม ต้มเตี้ยมนะครับ แถวนี้นะ ผมไม่เรียกนะเห็นน้องเห็นน้องเจอแล้วนะครับ เว้ย เว้ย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  เว้ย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  โอ้ย หืมอะไรน้ำพร โอ้ยอีน่ะไป ไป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 โอ้ย ฮะ หอมจีโอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไร ฮะ โอ้ยเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเบิ้ง วาย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอ้วน ดูอ้วนมาดูอ้วนมา อ้วนเอ้ย นี่ละ เปิด อ่ะตุ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อู้โอ้ย เอาจะมีตัวไหนมาด้วยจะมีตัวไหนได้ยินเสียงได้ยินเสียง ได้ยินเสียงดูนะมาแล้ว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  ผมโยกมาเบาๆโอ้ยน้องชายไปนี่เนาะโอ้ยออกมาแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยตัวนู้นมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> มา หัวขอหน่อย ยังไงฮะอันนี้หัวขอใหญ่อันนี้ ฮะ ไปแล้วนะชีนู่น วิ่งรอบบ้านนะครับ สนุกเลยนะครับ อ้าว เว้ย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  เว้ย นี่ยังไงฮะ ใครมาขุดเนี่ยฮะ เอ้ย ใครไปขุดให้ไอ้เบิ้งโน้นเนี่ยนะ หลุมไผ่เนี่ยฮะ หลุมผู้ไหน ฮะ หลุมโน่ป่ะ หรือหลุมไอ้ลูกๆฮะ โอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย ดีใจอะไรขนาดนี้เราเนี่ยฮะ เฮ้ย หน้ามอมแมมเชียว อันนี้ก็ให้เกาหลังให้นะ เอ้ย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  โอ้ย เอา เมียกันมา พี่นาเพิ่งมาตลาดนะครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว เอา ไปนู่น นู่นแล้วนู่นแล้วนู่นแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  โอ้ย ไปแล้วอะไรพี่
ตัดหญ้า
โอ้ย
คนละบาท2 บาท
เอามาอะไร
นะ
ไอ้ชิว
มีดมันคมขึ้นไหม
คมสิ
ดีกว่าเดิมใช่ไหม
แมน
เดี๋ยวจะลองแถวนี้ดูสิ sample หน่อยดิ
ครับ ดูนางยิ้มนะครับ ดูนะ ใครว่าผมเห่อนะฮะ นู่นเห่อกับผมอีกนะครับโน่นโน่น มาแล้วมาแล้วนะครับ อาทิตย์โอ้ยแกล้งกันกับ นาเดีย มานี่มา มาหาไอ้มาเนี่ยนะอาจจะเกาหลังให้มา โอ้ย <laughs> ดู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 อยากออก เนี่ยพี่นา ต้องทดสอบตรงนี้เนี่ย โอ้ยให้ไอ้กำลังให้ วันนี้ก็หลุดนะครับ คุณแม่ออกไปทานข้าว ไม่รู้วิ่งมาจากไหนนะฮะ ดูดูดู เอา วันนี้โอ้โห เล่น เล่นยาวๆเลยนะครับ เอามาเร็ว มานี่เร็ว อะไร พี่เติมน้ำมันก่อน พี่เติมน้ำมันก่อน
น้ำมันหมดเหรอ
ใช่
แต่งน้ำมันอ่ะ
โน่น ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะสวัสดีครับ